รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้เรามีข่าวสารในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีเรื่องกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั่วเมืองไทยเรามาฝากกับผู้ชมอยู่แล้วนะคะ พร้อมกันนี้ข่าวสารอื่นๆ เราก็ยังคงนำมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือ เอ ไอ เอส ห้าจี เปิดแคมเปญใหญ่ Welcome Back to Thailand อำนวยความสะดวกจากบริการดิจิทัลและระบบสื่อสารในไทย จาก เอ ไอ เอส ผ่าน Amazing Thailand SIM มอบแพ็กเกจซิมโทรศัพท์มือถือจำนวน หนึ่ง ล้านซิม พร้อมสิทธิพิเศษจากพันธมิตรในรูปแบบ e-voucher เติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวครอบคลุมทุกมิติการเดินทาง ดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลย สิทธิประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเที่ยวในกรุงเทพหรือในภูมิภาคก็ตาม ให้กับนักท่องเที่ยวที่ใช้ Amazing Thailand SIM สำหรับคนที่มาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะจากตลาดระยะใกล้ในเอเชียนี้
เราเองเตรียมความพร้อมสำหรับในโปรแกรมนี้โดยเฉพาะคือความพร้อมของเครือข่าย ความพร้อมของพันธมิตร ในการอำนวยความสะดวกและสร้างประสบการณ์ที่สุดยอดของการมาเที่ยวประเทศไทยอยากจะเชิญชวนครับ เราตั้งใจเต็มที่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเปิดตัวแบรนด์ใหม่ เซ็นทรัลพาร์ค มูลค่าการลงทุน สองหมื่น ล้านบาท เพื่อพัฒนาสององค์ประกอบสำคัญคือ ศูนย์การค้าและอาคารสำนักงาน สร้างสรรค์ประสบการณ์ The New Luxury ภายในโครงการ Mixed Use คุณภาพระดับโลก ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ได้แก่ ศูนย์การค้า อาคารสำนักงาน โรงแรม และที่พักอาศัย โดยมูลค่าโครงการรวม สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ตั้งอยู่บนทำเลซึ่งเชื่อมต่อทุกการเดินทาง พร้อมกับความรื่นรมย์ของสวนลุมพินี ยกระดับกรุงเทพมหานครสู่การเป็นมหานครระดับโลก
วันนี้ที่เราเปิดตัวนะคะก็คือ Central Park ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Shopping Center แล้วก็ส่วนของ Office เนี่ยนะคะลงทุนรวมกันถึง สองหมื่น ล้าน โครงการทั้งสองโครงการนี้จะเสร็จในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะหรือ สอง ปีจากนี้เรามองการลงทุนนี้เป็นการลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า เรายังมีความมั่นใจค่ะว่าประเทศไทยนะคะยังดึงดูด tourist ได้ แล้วก็ภาคเศรษฐกิจของเราก็ยังเดินหน้าผลักดันไปได้อย่างต่อเนื่อง คาดหวังว่าเราจะมีการเติบโตนะคะปีถึง สาม ถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เวลเนสเอเชียจัดงานฉลองครบรอบ สิบ ปีเบญจออยและงาน สามสิบ ปีวากรุ๊ปเผยแผนการตลาดสร้างแบรนด์สินค้าเพิ่มขึ้น เพิ่มกำลังการผลิตพัฒนา product ใหม่ๆ เพื่อรองรับตลาดโดยเฉพาะสินค้าด้านสุขภาพ ภายในงานมีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ศิลปินชื่อดัง และพันธมิตรทางธุรกิจร่วมแสดงความยินดี พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรตราเบญจออยเตรียมขยายตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในประเทศและต่างประเทศ
วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดงานครบรอบ ครบสามสิบปีและก็สิบปีเบญจออยล์นะครับ เราจะเติบโตไปทุกทิศทาง นะครับทั้งสินค้าและบริการเพื่อตอบโจทย์ให้กับทางผู้บริโภคนะครับเรามีการขยายโรงงาน เอฟ เอ็น บี อีกเท่าตัวนะมี การก่อตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาที่นั่นนะครับเพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความพร้อม ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
เยาวชนไทยคว้าแชมป์ในการแข่งขันภาษาอังกฤษโอลิมปิกระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อวันที่ หกถึงเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ณ เมืองเทสซาโลนิกิประเทศกรีซ มีนายกสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบพร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูจากแต่ละโรงเรียนรวมต้อนรับและแสดงความยินดีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยเด็กชายปรินต่ออุดมชั้นป ห้า โรงเรียนพไทยอุดมศึกษาคว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนางสาวอริยาทิตนวชิตชั้นม สี่ โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับสามระดับ บี หนึ่ง และนางสาวหยกเฮวอกนักเรียนชาวมาเลเซียคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับสามระดับ เอ สอง
กลับมาชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเด็กไทยเก่งนะครับ ก็มีชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ก็รู้สึกสนุกค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของต่างประเทศครับ
ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ สมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทย เฮเล็กซ์ และทีบิสนะคะ ที่ให้โอกาสพวกหนูทุกคนไปแสดงศักยภาพและรับรางวัลในเวทีระดับโลกค่ะ
ภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงาน มหิดล Day of Actuarial Science and Math for Life เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญ นักศึกษาปัจจุบัน และศิษย์เก่าในวงการประกันภัยและภาคธุรกิจอื่นๆ พร้อมแสดงความขอบคุณมิสเตอร์คีนฮินลิม ประธานกรรมการบริษัทไทยประกันชีวิต และผู้ก่อตั้งทุน Green Lane Scholarship ผู้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้มีอุปการะคุณแบบหลายทางมากเลยหลายบริษัทมากเลยนะฮะที่ที่ให้การสนับสนุนเราใช่ไหมเช่นนอกจากคุณลิมเนี่ยซึ่งเป็นทุนส่วนตัวของคุณลิมโดยเราอยากแสดงความขอบคุณนะครับแล้วนอกจากการแสดงขอบคุณเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากที่จะจัดให้มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นด้วย เพื่อให้มีความหลากหลาย เพื่อให้นักศึกษาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเขาในอนาคต การที่เขามาเรียนในเรียนในหลักสูตรของเรานะครับคณิตศาสตร์ประกันภัยของที่มหิดลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันสามารถแตกแขนงได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ
ไอ ดับเบิลยู ซี Clinic แถลงความสำเร็จ สิบ ปี สามารถครองใจลูกค้าที่ต้องการสร้างครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบมาต่อเนื่อง โดยการให้บริการคำปรึกษาสุขภาพสตรีทั่วไป และภาวะของการมีบุตรยาก ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ครอบคลุมถึงการตรวจคัดกรองพันธุกรรมที่ผิดปกติ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของสตรีทั่วไป กับอาการต่างๆที่อาจเกิดขึ้น เช่น ปวดท้องประจำเดือนเป็นต้น ทั้งนี้ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้บริการลูกค้าอย่างเต็มประสิทธิภาพ
สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของการดูแลรักษาคนไข้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับให้ประสิทธิภาพในการรักษาโอกาสในการตั้งครรภ์ที่สูงนะครับเรื่องความปลอดภัยของคนไข้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเรายังคิดถึงในเรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราใช้เทคโนโลยีควบคู่กันกับเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมทางการแพทย์ทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่นะเพียงแค่เก็บขยะรักษาความสะอาดแค่นี้ก็ปีส่วนในการช่วยรักโลกกันแล้วนะคะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ